โหดเจอเก๋า เป๊ก เก่งลายพราง ทำไมพี่รักผมภาพไม่ดี ล่าสุดเล่าเหตุการณ์เสียเลือดน้ำตาสักเต็มหน้าเลี้ยงครอบครัวได้ โหดเจอเก๋า เป๊ก และเก่งลายพราง ทำไมพี่รักผมที่ภาพลักษณ์ไม่ดี วันที่พ่อแม่ด่าว่าเลวสักเต็มหน้า ภูมิใจวันนี้เลี้ยงครอบครัวได้ เล่าเหตุเสียเลือดเป็นขันน้ำตาไหลในเรือนจำ คนละเป๊กล่าสุดเป๊กชวนน้องรักเก่งลายพราง มาตั้งแคมป์ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติที่พะเยา เผยคลิปโหดเจอเก๋าเรื่องที่ไม่อยากเล่าในเรือนจำ เป๊กบอกว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าเก่งลายพรางกับเป๊ก สนิทกันได้อย่างไร จริงๆเราก็สนิทกันมานานแล้ว เก่งเล่าว่าวันแรกที่พี่เจอหน้าผม พี่มองหน้าผม แล้วพี่บอกว่าสักอะไรเยอะแยะ ตอนแรกผมไม่รู้จักพี่ ผมเจอพี่ที่บ้านพี่วัน วันเกิดพี่วัน ตอนหลังก็มาเจอกันบ่อย ถามว่าติดคุกมากี่ปี เก่งตอบว่ารวมๆแล้วเกือบสามสิบปี แต่ติดจริง สิบสอง ปีกับอีกหนึ่งเดือน ติดตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด เป๊กบอกว่า เก่งถึงไม่รู้จักพี่ ที่พี่รักกับเก่ง เพราะว่ารู้ว่าจริงๆแล้วตัวตนของเขาเป็นอย่างไง รอยสักรุกรามมาได้ยังไง เก่งเล่าว่ามันเป็นเรื่องสังคมของคนคุกคนในเรือนจำ เข้าไปมันก็จะแก้ผ้ากันหมด คนในนั้นผ่าโฟก คนนี้ผ่าเบนซ์ มันก็เป็นศิลปะ เรามีสักนิดหน่อยเข้าไป ขึ้นหัวขึ้นหน้าก็เอาขอบตาหยดน้ำตา สักปาก แล้วก็ไปเรื่อยๆ ก็เจ็บ และกับเรื่องราวเสียน้ำตาเสียเลือดเป็นขันในเรือนจำ ที่เกือบทุกคนแต่งเติมด้วยอวัยวะเพศ เก่งเล่าว่าจริงๆ พอผมได้เห็นสิ่งที่ผมมีแล้ว ตั้งแต่อยู่ในนั้นในห้องก็จะมีประมาณ สามสิบสี่สิบ คนทำแบบนี้เหมือนกันหมด ถึงผมเพื่อนบอกเก่งทำสิ เก่งป๊อต สุดท้ายก็ทำ มันมีโฟกกับเบนซ์คือ สองกับสามแฉก เลยบอกว่าเอาสี่คือ เชฟ ผ่าไปทีแรกผมบอกเลยว่าเอาแค่โฟกพอเจ็บน้ำตาไหล เลือดไหลเป็นขัน ขันพลาสติกในเรือนจำมารองไว้สุดมาก เป๊กกล่าวว่าคนที่เข้าไปคงไม่ได้ตั้งใจอยากเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เหมือนเปิดใจ เก่งลายพราง บอกว่าครั้งแรกทำไมถึงคิดไปปล้นไปฆ่าเขา เก่งเล่าอีกว่าผมไม่ได้ไปทำเพราะเหมือนฐานะไม่ดีที่ทำไปเพราะความสนุก เป๊กบอกว่าเขาเจ็บไหม ถ้าเขาไม่ยอมก็มีฟันบ้าง บางคนแขนห้อย เข้าไปปล้นมอไซค์เขาขี่อยู่เขาตกใจเขาไม่ให้เราเราก็ฟัน ถามว่าโดนจับได้ยังไง เก่งเผยว่า มารวมตัวกันที่ห้องผม ผมเหมือนหัวหน้าเพื่อน วันที่จับตำรวจมากันเยอะๆ ก็จับกันได้เป็นสิบสิบคน กลุ่มลายพรางมีกันเป็นร้อย คนที่โดดเด่นคือผม คนที่บ้านผมไม่มีใครสัก บุหรี่ไม่สูบ มีคนเดียวที่เลว วันนั้นที่พ่อแม่คอยด่าตลอดมาถึงวันนี้เราภูมิใจ คนที่ดูแลเขาคือคนที่เขาเคยว่าว่าเป็นคนเลวนิสัยไม่ดี ตอนนั้นมาถึงวันนี้เราสามารถรับผิดชอบครอบครัวได้ คือสักเต็มหน้าเต็มตัวแบบนี้ เป๊กกล่าวว่า คนเราถ้าใช้กรรมไปหมดแล้วเราเริ่มใหม่มันก็โอเค ไม่งั้นเราคงคบกันไม่ได้หรอก ยืนยัน เก่งโอเคแหละ ถือเป็นน้องรักอีกคน เขากำลังจะมีธุรกิจทำปลาหมึกย่างแล้ว กำลังจะทำแบรนด์อะไรอีก โดยเก่งยังถามขึ้นมาว่า พี่เป๊ก พี่ผมขอถามอะไรหน่อย ทำไมพี่เลือกมาตั้งแคมป์กับผม เป๊กบอกว่า คนละเป๊ก พี่เลือกตั้งแต่คนที่พี่รักพี่สนิท พี่แล้วทำไมถึงพี่รักผม ผมมีภาพลักษณ์ไม่ดี เป๊กตอบว่า เก่งอาจจะดูภายนอกไม่ดี แต่จิตใจดี มันสื่อถึงกันและกันด้วยจิตใจ ด้วยความคิดก็โอเคแล้วนะ มันถึงเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทน้องสนิท พี่ได้ ถ้าจะดูคนละเป๊ก มันก็คงมีแค่ปีเดียว แล้วก็วนเพื่อนเรากลับมา เพราะพี่มีเพื่อนไม่เยอะ พี่รักคนไม่เยอะอยู่แล้ว ก็อยู่กันแบบนี้แหละ